วิศวกรโยธามีหน้าที่ออกแบบ วางแผน ก่อสร้าง และบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐานของสาธารณูปโภคต่างๆ ผู้ปฏิบัติงานอาชีพนี้จะต้องวางแผน จัดระบบงาน และควบคุมงานก่อสร้างทั้งระบบ งานในทางด้านวิศวกรรมโยธานี้ จะเน้นการใช้วัสดุและทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่เดิมน้อยที่สุด สถานที่ทำงานของวิศวกรโยธาจะมีสภาพเหมือนที่ทำงานทั่วไป คือ เป็นสำนักงานที่มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวก แต่โดยลักษณะงานที่จะต้องควบคุมงานสำรวจ ก่อสร้าง หรือซ่อมแซม จึงจำเป็นที่จะต้องตรวจดูงานนอกสถานที่เป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากต้องควบคุมดูแลงาน ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ผู้ที่ฝันอยากจะเป็นวิศวกรโยธา ควรเริ่มเส้นทางความฝันตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้วยการเรียนสายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ หรือเลือกศึกษาในสายอาชีวะ ระดับ ปวช และ ปวส ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ผู้ที่สำเร็จการศึกษาสามารถเลือกประกอบอาชีพเป็นวิศวกรควบคุมงานก่อสร้างในหลาย ๆ ด้าน อาทิ การออกแบบ การควบคุมงานก่อสร้างอาคาร งานฐานรากของอาคาร ทางยกระดับ อุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดิน การชลประทาน การทางและขนส่ง หรือเลือกเส้นทางสายรอง ด้วยการเป็นวิศวกรด้านการผลิตและพัฒนาวัสดุก่อสร้าง หรือรับราชการในหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้อีกด้วย